หลายๆ คนอาจสงสัยซี่ลวดเบาแบบนี้จะทนแรงดึงไหวหรอวันนี้เราจะพามาทดสอบแรงดึงจริงของซี่ลวด
วัน
Lightweight ที่ทั้งเบาทั้งแข็งแรงมากกว่าที่คุณปกติแล้วซี่ลวดเบามักจะหักง่าย
คิด
บิดงอไวและเข้าเกลียวลำบากแถมสีหัวน็อตก็ยังซีดไวไม่ทนแดดและไม่ทนฝนซี่ลวด
แถม แต่
Lightweight จาก YAGUSO นั้น หัวน็อตผลิตจากอลูมิเนียม A เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า ที่ใช้ในอากาศยานความเบากว่าเดิมถึง
มี
สอง เท่าแข็งแรงเทียบเท่ากับหัวน็อตเหล็กความยาว
และ มี
ยี่สิบสาม มิลลิเมตร เข้าเกลียวง่าย สีสันสวยสะดุดตาเงางามทนทุกสภาพอากาศสามารถทนแรงดึงได้ถึง
กาด
แปดพันสองร้อยห้าสิบ นิวตัน เหนือกว่ามาตรฐาน เจ ไอ เอสผลิตด้วยโครงสร้างเหล็ก
ผลิต
เอ สี่สอง บี High Carbon ชุบโครเมียมที่ทนในทุกการบิด และยังสามารถประกอบล้อรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปได้อย่างหลากหลายรุ่น ผ่านการชุบสีอโนไดซ์ทำให้สีสันสวยสุดตลอดการใช้งาน ไม่หลุดไม่ลอกและไม่ล่อน อย่าให้ของแต่งดีๆหลุดมือซี่ลวด Lightweight เบาแรงและทนได้ถึงสี่สีสำหรับใครที่สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมหรือหาซื้อได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายของ
เลือก
YAGUSO ใกล้คุณ และสามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ตามนี้ได้เลยนะคะ
และ